กี้เล่นซะสายขาดเดี๋ยวดูจะแก้แค้นให้ดู
และทริปนี้นะครับ น้าอุ๋ยจะพาไปตกปลาช่อน
โดนสิแม่นๆหน่อยหนู แม่นๆหน่อย
ที่อ่างเก็บน้ำนะครับ บรรยากาศ ธรรมชาติ สายน้ำ และตกปลา ทุกอย่าง มันลงตัวสุดๆครับนะ ทริปนี้นะครับ จะสนุก และมันแค่ไหน
โดนจนได้แล้ว
เชิญรับชม รับฟัง ได้เลยครับ สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้น้าอุ๋ยนะครับมาพร้อมกับคันนี่เลยครับ DARKISH นะครับนะของค่าย ANDAMAN FISHING นะครับแล้วก็ เหยื่อที่น้าอุ๋ยใช้นะครับเป็นเหยื่อนี่เลยครับเขียดอีโม่นะ เขียดอีโม่นะครับนี่นะเดี๋ยวจับให้ดูครับ นี่ครับเขียดอีโม่ครับผม เดี๋ยวนี้น้าอุ๋ยจะมาตีปลาช่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่เลยครับสภาพหมายของเราวันนี้นะ หมายก็อยู่เขื่อนประเทศลาวเลยครับนะโอเคครับฝากติดตามเป็นกำลังใจให้น้าอุ๋ยยาวๆด้วยครับนี่นะมีกองเชียร์อยู่นี่ครับน้องอันดาโบกมือหน่อยครับ โอเค เข้าไปนะครับ และนี่ก็จะเป็นหมายแรกของเรานะครับทุกคน เราจะไปตกปลาช่อนกันนะครับด้วยเรือคายักนะครับ ก็เป็นครั้งที่2ของน้าอุ๋ยนะครับที่ใช้เรือคายักในการตกปลาที่อ่างเก็บน้ำนะครับ การทรงตัวของเรือคายักก็ ถือว่า ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ นี่เลยครับส่งเหยื่อไม้แรกไปเลยครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเลยว่า
ท่าทางนี่ปลาน่าจะอยู่ชิดฝั่งนะ
ไม้นี้นะครับ และก้นห้วยแบบนี้ จะมีปลาช่อนพุ่งออกมาชาร์จเหยื่อของเราหรือเปล่านะครับ อุปกรณ์ที่เตรียมมาก็จะมีคัน7ฟุตนะครับแล้วก็เหยื่อ กบย่างใบหลิวเคาะน้ำดังๆนะครับแล้วก็สาย PE ที่ใช้ก็จะเป็นสาย PE 0.8 นะครับ ถัก9นะครับตัวนี้9+1นะครับ ทำให้ เหนียวยิ่งขึ้นนะครับเวลาเราเจอปลาไซส์ใหญ่บางทีมันชอบมุดตอไม้นะครับนะ จะสังเกตว่า สภาพหมายก็คือถ้าปลากินแล้วสามารถมุดเข้าตอได้เลยนะครับเวลาเราวัดกระชาก จะทำให้สาย PE นะครับถูกับไม้ ไวขึ้นนะครับก็ ทำให้สายมีโอกาสเป็นขุยแล้วก็ขาดง่ายครับ ฉะนั้นนะครับเราต้องเช็คอุปกรณ์ก่อนออกหมายทุกครั้งครับจะทำให้เราไม่พลาดโทฟี่ของทีมนั้นๆนะครับ
โดดครับ โอ้โหทุกคนเมื่อกี้ปลากัดกระโดดเลยครับ
จังหวะเมื่อกี้นะครับ ทำน้าอุ๋ยหัวร้อนเลยครับเปิดมาก็กระโดดหลบเลยนะครับปลาช่อนตัวนี้นะ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราลองไปตามหาครับนี่ก็คือหมายที่2ที่น้าอุ๋ยเข้านะครับ เหมือนเดิมครับเป็นเว้าเป็นร่องห้วยนะครับมีน้ำเคยไหล ไม่ลึกมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูยาวๆเลยครับว่าจะมีตัวกัดหรือเปล่าครับ ตีปลาช่อนนะครับเราพยายามย้ำนะครับย้ำไปหลายที บางทีจังหวะที่เราตีนะครับปลามันอาจจะยังไม่ผ่านมาก็ได้นะครับ เมื่อกี้มีกัดไปนะครับนะปากใหญ่ด้วยนะครับแต่ว่ากัดไม่โดนเบ็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันยาวๆนะครับน้าอย่าย้ำแบบนี้นะครับเพราะเรารู้ว่ามีตัวละเมื่อกี้มันกัดไม่โดนตัวเบ็ดนะครับทำให้เรามีโอกาสที่เราจะได้ ปลาตัวนี้นะครับ มันยังไม่เข็ดครับ เดี๋ยวเราดูครับ จังหวะที่ปลาชาร์จเหยื่อนะครับอย่าละสายตากับเหยื่อเด็ดขาดนะครับนะ เป็นการชิงไหวชิงพริบของปลากับเรานะครับถ้าเราไวเราก็ได้ตัวถ้าเราช้าปลาก็คายเหยื่อครับผมเดี๋ยวเรามาชมต่อเลยครับ
โดนจนได้
นี่นะ กับปลาช่อนนะครับ แล้วก็คัน DARKISH นะครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวที่เราตามหานะครับ เมื่อกี้มีกัดอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ไซส์ใหญ่กว่านี้ด้วย อันนี้ก็ดันโลแล้วนะครับนะ เดี๋ยวให้ฝากติดตามด้วยครับนะ แต้มแรกมาแล้วยามเช้า นี่นะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนนะครับ ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ และแล้วน้าอุ๋ยก็หาแต้มแรกจนเจอนะครับ ตีย้ำไปอยู่หลายรอบหลายสิบไม้เลยนะครับ หมายนี้ก็เช่นกันครับผม เป็นหมายที่ก้นห้วยนะไม่ลึกมากนะครับ เวลาเราตีปลาช่อนนะครับ พยายามตีแบบ ทุกช่องเลยนะครับ มีหลืบมีรูตรงไหนนะครับ ตีเข้าให้หมดนะครับ เพราะว่าปลาช่อนเป็นปลาที่แบบกัดในรัศมีที่แบบวงไม่กว้างมากนะครับ เพราะว่า เหยื่อของเราที่ใช้มันเป็นเหยื่อกบยางใบหลิวนะครับ มันก็เลยดีดน้ำในอยู่แบบ อยู่ในรัศมีที่ปลาช่อนมองเห็นได้ใกล้นะครับนะ มันไม่เหมือนพวกปลาชะโดที่เราตี buzzbait แล้วแบบเสียงดังเร้าๆนะครับนะ นี่ขนาดน้าอุ๋ยตีไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวดูไม้นี้นะครับ เสียดายมากนะครับนะไม้นี้นะครับ มันกัดเข้าปากนะครับ แต่ว่า วัดไม่ติดนะครับ มันอาจจะวัดเบาไปหรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเห็นเลยครับว่ามัน เข้าปากไปแล้วนะครับ ก็เลยลองตีย้ำไปอีกรอบนะครับ เผื่อว่า ปลามันจะกลับมากัดอีกนะครับ ตีย้ำไปอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับนะ เวลาปลากัด เช้ามานี้นะครับ ตีได้2แต้มนะครับนะ แต่ว่าโอ้โหกัดดีมากครับ กัด 3-4 ทีเลยนะ ที่พลาดก็น่าจะ4ทีนะครับ ที่ว่ากัดแล้วแบบวัดไม่ทันนะครับนะ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้เที่ยงละ ช่อนน่าจะเริ่มอิ่มไปละ แต่ช่วงเช้ากัดดีสุดละ นี่ครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับนะ มา กินไก่นะครับ เราเตรียมเสบียงมาเรียบร้อย นั่งกินข้าวคนเดียวนะครับ หมายแบบสวยจริงๆครับตรงนี้นะดูดิ ทุกคน น่ามีไหม ถ้าเช้านี่ผมว่าน่าจะมีนะตรงนี้นะ มันเป็นแบบ แหล่งแบบแอบของลูกปลาเลยครับ นี่ ไม่รู้ปลาอะไรขึ้น ตอนนี้ 10:51 นาทีนะครับ เดี๋ยว ขอตัวกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวจะไล่ถึงเที่ยงเลยนะครับ เดี๋ยวมีโครงการฝากติดตามด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นช่วงเวลา บ่าย 3นะครับน้าอุ๋ยออกมาตกปลาช่อนอีกหนึ่งรอบนะครับ ช่วงเวลานี้แหละครับเป็นช่วงเวลาที่ปลาช่อนเริ่มออกล่าในช่วงยามเย็นนะครับตกได้ยาวถึง6 โมงเย็นเลยนะครับนานะ นี่ครับเลาะๆไปเรื่อยๆครับตามแบบเศษไม้ตามไม้แบบที่ล้มนะครับปลาช่อนจะชอบแบบ ซุ่มกินลูกปลาอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูไม้นี้กันเลยครับ เหมือนเดิมครับอย่าละสายตาเด็ดขาดนะครับปลาช่อนนะครับนี่เลยวัดทีเดียวติดครับ
แต้มแรกมาแล้วช่อนสายสวยครับ นั่นไง เขียดอีโม่ครับเต็มปากครับทุกคน นี่สายสวยสายสวย ทะลุ
และผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่พลาดในอย่างหนึ่งของวันนี้คือเราลืมเอา gripper มาครับ ดูสิครับ ไม่เป็นไรครับถึงจะพลาดแต่เราก็อย่าไปหัวร้อนกับปลาให้มากนะครับ เพราะว่ายังมีเวลาให้น้าอุ๋ยอยู่อีกหลายชั่วโมงเลยครับนะ สำหรับหมายนี้นะครับเป็นหมายกองไม้นะครับน้าอุ๋ยคาดว่ามันน่าจะมีแบบ ปลาที่มันซุ่มกินลูกปลาอยู่ด้านข้างนะครับ มีมุมไหนมีเหลี่ยมไหนนะครับตียัดได้นะครับยัดเข้าไปเลยครับนะ ยัดเข้าไปให้ถึงปากมาเลยครับผม ตวบเข้าให้ครับนานาไม้นี้ไม่มีพลาดครับผมนะ งัดลอยอย่างเดียวนะครับอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งคือต้องงัดข้ามต่อไม้นี้นะครับนะ
ผมไม่เล่นนะครับ
ต้องงัดข้ามต่อไม้ครับไม่เล่นแล้วครับจังหวะนี้ไม่พลาดครับ
บอกเลยครับผมไม่เล่นครับตัวเนี้ย
หลุดในเรือพอดีครับผม
นี่ ดันโลมาอีกหนึ่งแต้ม
ไล่เลาะตีไปเรื่อยๆนะครับช่วงเวลานี้น่าจะเป็นเวลาประมาณ 5 โมงเย็นแล้วนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ปลาช่อนจะเข้าฝั่งนะครับ เป็นช่วงที่การล่าของปลาช่อนจะอยู่ในริมฝั่งนะครับเพิ่มโอกาสให้เรามีโอกาสได้ตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ตีย้ำไปเรื่อยๆครับผม ก็มาเนียนๆเลยครับนานะ ตวบเขาให้ครับผมจังหวะนี้ตวบอีกแล้วครับเป็นยังไงครับเดี๋ยวมาดู ขาดครับนะ
ขาดอีกแล้วทุกคน มันใหญ่ครับตัวเนี้ย โอ้โหสายเล็กไปจริงๆครับเนี่ย ไปดูสิ
ไม่อยู่ครับรอบนี้โอ้โห ตัวมันใหญ่ครับตัวเนี้ย โอ้ยอะไรวะ สวัสดีครับนานานะครับ วันนี้นะอุ๋ยนะครับ ขอปิดทริปปลาช่อนเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้นะครับกัดเป็น10นะครับ ได้ไป4แต้มนะครับ เสียดายมากเลยครับนะ เดี๋ยวยังไงนะครับพรุ่งนี้เรามาชมกันใหม่นะ ดูว่าเราจะแก้เกมยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ สายขาดครับ อย่างที่นานาเห็นไปเมื่อคลิปเมื่อกี้นะครับนะ สายขาดนะครับ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะขาดนะ โอเคครับ เดี๋ยวเข้านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไงฝากติดตามผลงานด้วยครับ สวัสดีครับ นานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้น้าอุ๋ยนะครับ มาออกหมายอีกหนึ่งวันนะครับ นี่เลยครับคันที่หนุ่ยใช้นะครับ เป็นคัน Dark Kid ครับผมค่าย ANDAMAN FISHING นะตัวนี้จะหมดสต็อกแล้วนะครับนะ นี่เลยครับเหยื่อที่หนุ่ยใช้คือเหยื่อยักษ์ยางนะครับ สภาพหมายวันนี้ครับผมสวยมากครับผมนี่นะเอาคายักมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับ วันนี้จะมีแต้มมากน้อยแค่ไหนครับฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปด้วย และนี่ก็เป็นเช้าวันที่2นะครับ ของทริปตกปลาช่อนที่อ่างเก็บน้ำของน้าอุ๋ยนะครับ นี่หมายแรกก็ฟู่เลยครับนะ เพราะว่าน้าอุ๋ยเติมสายมาใหม่ครับ เมื่อวานสายขาดไป1รอบใช่ไหมครับผม วันนี้ก็เลยเพิ่มขนาดสายขึ้นมาที่เบอร์ 1.0 นะครับ แล้วก็ สายเยอะไปหน่อยครับ มันก็เลยล้นสปูลนิดนึงครับ สายยังไม่ได้อมน้ำนะครับ ก็เลยทำให้เกิดการฟู่ง่าย แล้วก็ต้องตั้งหน่วงปรับกันใหม่เลยครับผม สำหรับวิธีปรับหน่วงนะครับ คุมฟู่ ของน้าอุ๋ยก็คือเราจะเซตไปที่น้ำหนักของเหยื่อก่อนนะครับ นี่นะครับ ปล่อยเหยื่อให้มันตกลงมา ถ้ามันไหลเร็วเกินนะครับ แสดงว่า หน่วงนะครับมัน ไม่หนืดเท่าไหร่นะครับนี่มันไหลเร็วเกิน เวลาเราตีปุ๊บมันจะสปูลมันจะวิ่ง เร็วเกินกว่าที่จะส่งสายออกไปนะครับทำให้เกิดการฟู่ได้ง่ายขึ้นนะครับ
โดนครับแต้มแรกครับนะ เฮ้ยอะไรตก
รอบนี้นะครับไม่มีพลาดนะครับแต่ก็ว่าพลาดทำครีมตกไปแล้ว1ชิ้นนะครับสังเกตดูจาก คลิปเมื่อกี้ครับเราพก gripper มาแล้วครับเมื่อวานนะครับเรายกขึ้นเรือแล้วปลาหลุดนะครับ ทำให้เสียโอกาสไป นี่เลยครับเต็มปากครับปลาช่อนแต้มแรกยามเช้าครับผม สวยๆเลย
นี่ครับแต้มแรกครับกัดดีมากครับผมไปเหี่ยวยาวไปเลย
น้ำเช้านะครับน้าอุ๋ยว่าเป็นช่วงเวลาตกปลาที่แบบ หมานสุดๆแหละครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ปลาล่าเหยื่อนะครับกำลังออกล่าเหยื่อแบบเต็มที่เลยครับเดี๋ยวมาดูไม้นี้กันเลยครับนานะ
โดนเต็มๆครับนะ โดนย้ำย้ำ ย้ำ
ตัวนี้นะครับถือว่ามีไซส์เลยนะครับสู้กันได้มันเลยนะครับสำหรับคัน DARKISH เวท10-20 lb นะครับนะ นี่เลยนะครับตัวนี้นะครับกัดเหยื่อยักษ์ยางครับเต็มปากครับตัวนี้ไซส์
นี่นะตัวนี้ไซส์ครับตัวนี้ไซส์ดันโลครับผม เต็มปากครับ
ดันโลเลยครับ ตกที่เรือคายักนะครับควรมีอุปกรณ์ให้พร้อมกว่านี้นะครับทางที่ดีต้องมีแบบที่ตักปลาอันเล็กๆนะครับ แต่ว่ารอบนี้นะอุ๋ยเอา gripper มาครับก็ไม่มีพลาดครับตัวนี้ ดิ้นครับดิ้นครับดู gripper ติดปากนะครับ ดูครับ ต้องระวังนะครับจังหวะแบบนี้
เฮ้ย
เรียบร้อย
ดักคิดเอาอยู่ครับทุกคน ดักคิดเอาอยู่ครับ นี่นะครับทุกคนคันดักคิดครับผม อยู่นะครับนี่นะ สวยๆเลยนะครับ แล้วกัดเหยื่อยักษ์ยางครับเป็นปาก ฝากไว้ด้วยครับ
นี่นะครับยังจำได้ไหมครับหมายนี้เมื่อวานทำแสบกับน้าอุ๋ยไว้เยอะเลยนะครับนะสำหรับปลาช่อนที่นี่นะครับ เล่นตะหัวล้อเลยนะครับกัดเหยื่อของน้าอุ๋ยขาดสายขาดไปตัวหนึ่ง จังหวะนี้ กัดไม่โดนนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าครับปลายังกัดไม่โดนนะครับ มันยังหิวโซอยู่ครับ ยังไงเราต้องตีย้ำเข้าไปอีกหลายๆไม้เลยนะครับเพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันมีตัวแน่นอนนะครับ รอลุ้นกันครับว่ามันจะกัดหรือเปล่าครับ มันวนเวียนอยู่แถวนั้นแน่นอนนะครับปลาเพราะว่ามัน ชอบจะดักกินลูกปลาอยู่ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันยาวๆเลยครับว่าจะโดนหรือเปล่านะครับ ตื้อเท่านั้นนะครับสำหรับงานปลาช่อนนะ ตื้ออย่างเดียวครับผมเดี๋ยวปลาเข้ามาในรัศมีของเหยื่อเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวมันตามมากัดเองครับไม่ต้องกลัวครับผม ก็เนียนๆนะครับให้แบบ action ออกแบบเนียนๆไม่ต้องเร็วมากอย่าช้ามากเกินไปนะครับ ลากมาให้ได้จังหวะครับจะสังเกตนะครับมีวาวน้ำตามมาแล้วครับผม
โดนที่ แม่นๆหน่อยหนู โดนที่ แม่นๆหน่อยหนู แม่นๆหน่อย แม่นๆหน่อยหนู
อย่างมันเลยครับนะปลาช่อนตัวนี้นะโอ้โหมันตามมาตั้งแต่กอเลยนะครับนะ ระยะที่ตามมานะอุ้ยว่ามี4เมตร5เมตรได้เลยนะครับ กว่ามันจะตัดสินใจกัดได้นะครับเล่นอยู่ใกล้เรือเลยครับทำให้เราได้ช็อตสวยๆออกมาให้นานาได้รับชมกันเลยครับปลาช่อนตัวนี้นะ ไซส์เกือบ2กิโลเลยนะครับน้าอุ๋ยชั่งแล้วครับผมถือว่าไซส์ดีเลยครับแล้วก็ อีกปัญหาหนึ่งคือมันยังมีหนึ่งตัวนะครับอยู่ในนั้นนะเราต้องค่อยๆเอาขึ้นเพื่อไม่ให้หมายมันแตกนะครับ
ต้องรีบนะครับ
เปิดเบรกคลายออกมาครับ
เดี๋ยวมันมีอีกตัวนะครับ
ค่อยๆถอยหลังออกมานะครับเพราะว่า เราอาจจะได้อีกหนึ่งตัวก็เป็นได้นะครับเพราะว่าหมายมันยังสวยอยู่นะครับน้าอุ๋ยยังไม่ได้หลอกไปข้างในนะครับ เราไปเอาปลาขึ้นแบบ ออกมาแบบระยะไกลๆหน่อยนะครับ ปลาจะได้ไม่ตื่นนะครับปลาช่อนเป็นปลาที่ตื่นง่ายมากนะครับนะ แล้วเวลาเราทำอะไรเสียงดังไม่ได้เลยนะครับสังเกตว่าน้าอุ๋ยจะไม่ค่อยแบบ ใช้เสียงเยอะเท่าไหร่นะครับ ปลามันตื่นง่ายครับบางทีเรา เหยื่อตกใกล้ๆนะครับบางทีมันพุ่งออกไปเลยนะครับปลาช่อนนะ นี่เลยครับค่อยๆลากออกมานะครับ แล้วก็คลายเบรกนะครับแต่ว่าอย่าไปคลายเยอะเกินนะครับเดี๋ยวปลามันจะวิ่งมุดต่อนะครับ
โอเคครับผมจะเอาขึ้นแล้วนะทุกคนมาช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วย เรียบร้อยครับทุกคน ว้าว ไซส์สวยครับ อุ่นๆเลยครับตัวเนี้ยกัดมันมากครับทุกคน นี่นะครับทุกคน เบ้งๆเลยครับ
หลังจากที่ได้โทฟี่ของวันนะอุ๋ยก็ชิวๆแล้วครับเป็นเวลาประมาณ9โมงนะครับก็กะว่าจะ ไล่ตีอีกไม่กี่ไม้นะครับก็จะกลับแล้วครับผม เพราะเวลามีน้อยนะครับจริงๆหมายยังสวยอยู่เลยนะครับถ้ามีเวลาเล่นทั้งวันนี่บันเทิงแน่นอนนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคัน DARKISH ค่าย ANDAMAN FISHING นะครับงัดมันครับไม่ว่าจะเป็นงาน ปลาช่อนปลาชะโดปลากระสูบปลากระพงนะครับงัดได้หมดนะครับนะเหนียวนะครับน้ำหนักคันอยู่ที่ ประมาณ140กรัมถึง150กรัมนะครับถือว่าเบามากนะครับ นี่นะครับไม้นี้ก็ตีไปแบบชิวๆครับผมตีตกปุ๊บปลาช่อนกัดเลยครับนะ เป็นไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับกัดแบบ เบาๆผมก็ยังงงๆอยู่ครับกัดได้ยังไงครับไซส์ขนาดนี้ เต็มปากครับผม
ยักษ์ยางครับผม
นี่นะครับ
โชคแบบงงๆครับตัวนี้
กัดเหยื่อยักษ์ยางนะครับเต็มปากเลยครับ
ปากฉีก เด็กแว้นครับไซส์กำลังห้าว ปากมันฉีกไปแล้วครับปล่อยก็คง ทำมากินลำบากแล้วเดี๋ยวขอไป ทอดก็แล้วกันครับผม ไปลุย
สวัสดีครับนะตอนนี้ก็เป็นเวลา9 โมงแล้วนะครับนะก็เริ่มหิวข้าวแล้วครับ ผลงานโดยรวมเช้านี้ก็จัดไป4แต้มนะครับก็มีหลุดอีกเยอะเลยนะครับนะ ก็วันนี้น่าจะ ตกเพียงเท่านี้นะครับเพราะเวลามีน้อยนะครับนะ เดี๋ยวยังไงนะครับน้าอุ๋ยจะไปที่ไหนนะครับ ฝากนะนะครับติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะ คัน DARKISH นะครับของค่าย ANDAMAN FISHING นะเห็นแล้วนะครับงัดปลาช่อนมันมากครับผม สายตึงๆนี่วัดแบบทะลุอะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวน้าอุ๋ยขอพายคายักกลับที่พักก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ